สวัสดีครับ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ วันนี้มาเกี่ยวเป็นข้าวกขหกสามนะครับ เดี๋ยวลงไปดูครับว่ารวงจะเป็นลักษณะไหนนะครับสำหรับข้าวกขหกสามนะครับ อันนี้ผมก็ ยังไม่เคยทำนะข้าวพันธุ์นี้นะครับ แล้วก็แถวบ้านผมก็เพิ่งจะเริ่มทำนะครับแถวนี้เพิ่งจะเริ่ม ทำนะครับสำหรับกขหกสามนะครับ เมื่อกี้ไปสอบถามกับ เจ้าของนาครับก็อายุก็ ประมาณเก้าสิบกว่าวันนะครับที่เก็บเกี่ยวนะครับ นี่นะรวงก็ อย่างเงี้ยจะไม่ถี่เท่าไหร่นะครับเนี่ย เป็นกขหกสามนะครับ นี่ผมก็ยังไม่เคยทำนะข้าวพันธุ์นี้นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะก็ใส่เสื้อทีมเหมือนเดิมครับสีเขียวครับมีสองลายนะครับ สกรีนเป็นแบบมีสองแบบนะครับ โอ้คันชักเริ่มดังอีกแล้วครับ ว่าข้าวพันธุ์นี้ จะต้านทาน โรคใบไหม้นะครับ เนี่ยจะไม่ค่อยเป็นโรคใบไหม้นะครับ คันชักดังเลยครับ แปลงนี้สองไร่นะครับ เจ้าของก็ไว้ทำพันธุ์นะครับ เอาไว้ทำพันธุ์ในฤดูต่อไปนะครับ เม็ดก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ รวงยาวครับ ว่าละแงนี่ไม่ไม่ไม่ถี่นะครับ